ในวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าฝรั่งกลัวผีไทยไหม ในตอนนี้นะคะทุกคนที่พี่ซีอยู่ในตอนนี้มีแต่คนต่างชาติเต็มไปหมดแทบไม่มีคนไทยเลยและที่สำคัญไม่มีใครน่าจะรู้จักพี่สักคนไม่จริงหรอกมั้งอ่ะไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูนะคะทุกคนเริ่มจากฝรั่งคนนี้ เห็นปะทุกคนเขาแบบเขาเห็นพี่นะแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าพี่ตาแดง พี่เป็นผีเพราะว่าตัวพี่ขาวแต่ดูปฏิกิริยาของเขาค่ะทุกคน เขายืนดูเฉยๆเขาไม่ตกใจเขาไม่กลัวอะไรเลยแล้วพี่กับเขาก็ยืนกันอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้าแล้วปรากฏว่า มายืนทำอะไรตรงนี้ล่ะครับคุณไปหลับไปนอนดิ นั่นแหละค่ะทุกคน ถามจริงนายไม่กลัวเราเลยเหรอผมจะกลัวคุณทำไมความจริงแล้วผมก็คือวิญญาณเพราะผมนั้นคือวิญญาณแล้วก็ลอยมาตั้งนานไม่เคยแตะพื้นเลยเดี๋ยวเออว่ะทุกคนจริงด้วยขาเขาไม่แตะพื้น ไหนดูดิแล้วถ้าเกิดเป็น <laughs> อาบน้ำบ้างปะเนี่ย โอ้โหทุกคนดูนะขนาดพี่นอนสลบตรงนี้ก็ไม่มีใครสนใจพี่เลยค่ะทุกคนโอ้ my god หรือว่าความเป็นจริงแล้วผีไทยจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วอ่ะเจ้านายไม่หรอกมั้ง มันต้องมีดิฝรั่งที่กลัวเราอะหรือฝรั่งผู้ชายที่เขามีรอยสักเยอะๆแบบนี้เขาไม่กลัวแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงล่ะ กลัวเราไหม เราเหงามากเลย เราอยากให้เธอมาอยู่ด้วย ฉันว่า ผู้หญิงคนนี้เขาหน้าตาแปลกๆหรือว่าเขาจะเป็น เขาไม่สนใจเราเลยทุกคน เขาคุยกันด้วยภาษาอังกฤษขอบคุณนะฉันนั้นชอบเธอมากๆเลยโอ้ตายแล้วใครมายืนเชือก โอ้ my god ยืนตั้งนานเพิ่งเห็นอ่ะ ไม่เชื่อลองพิสูจน์อีกคนหนึ่งทุกคนคนนี้นะคะก็ ไม่น่าจะใช่คนไทยนะคะ แล้วเขาก็กำลังคุยกันอยู่ ขอโทษนะคะ ไอศครีมแท่งนี้อร่อยไหม ก็อร่อยนะครับ คุณคะใครยืนข้างหลังคุณ ขอกินบ้างได้ไหม โอ้ ฉันได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรมากระซิบข้างหู ขอได้ไหม <laughs> ไอ้ทุกคนสำเร็จนะคือสองคนนี้เขากลัวพี่ อ๋อ น่ากลัวที่สุดในโลกเลย เห็นปะวิ่งหนีไปเลยเว้ยแสดงว่าผีไทยก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกลัวผีไทยนะคะเพราะฝรั่งบางคนก็คือแบบอย่างคนเนี้ย จิตแข็งมาก หรือว่าหน้าตาพี่มันตลกกว่าทุกคนอ้าวออกไปแล้วนะคะหรือเขาไม่ได้อยู่ที่หน้าจออันนี้ก็คิดได้เหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะพี่สรุปในวันนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวหลอนๆมานะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นผู้หญิง เกือบ 100% กลัวเรา ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ้ายคืนนี้ฝันร้ายแน่ๆต่อให้เราจะเต้นก็ตามทีก็วิ่งหนีเราอยู่ดีค่ะทุกคน แต่มันมีอยู่คนหนึ่งนะคะนั่นก็คือคนนี้ค่ะทุกคน ดูนะ ทำไมเธอต้องมา sit up หน้าฉันด้วย เนี่ยพี่มา sit up ตรงนี้เขาก็แบบยืนนิ่งมาก แล้วแบบคือพี่ ทำแบบนี้นานมากนะทุกคนแล้วดูหน้าเขา ทำอะไรเหรอเธอเป็นใคร Who are you เดี๋ยวกันนะ คือเดี๋ยวนี้ Roblox คือแบบ โหหน้าตาคือสวยมาก เป็นผู้ชายที่แบบตาหวานมากทุกคนจมูกเอยริมฝีปากเอยคือจัดว่าหล่อเลยนะ เฮ้ยโดนใจอะอยากแต่งหน้าแบบนี้บ้างจังเลยอะทุกคน คือแบบหุยเหมือนจริงมากอะทุกคนเหมือนบาร์บี้เลย แต่ว่าพี่คิดว่ามันต้องมีบางหน้าที่ฝรั่งกลัวค่ะเพราะว่าพี่ลองมาค้นหานะคะ เป็นแบบ horror พี่ก็จะเจออะไรที่แบบอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนเป็นหน้านี้ดูนะคะมาดูกันว่าหน้านี้จะมีคนกลัวไหม นะลองดูลองดูลองดู เธอรู้จักเขาหรือเปล่า ฉันไม่รู้จัก ฉันรำคาญเขาฉันไม่อยากให้เขามายืนตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะการให้นะ <laughs> สงสัยมันจะไม่น่ากลัวค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะเอาแบบน่ากลัวมากกว่านี้ อันดับแรกฝรั่ง ไม่น่าจะกลัวผีไทยเพราะพี่แต่งตัวแบบเป็นผีตานีแบบเต็มยศมากเลยนะทุกคน พี่ว่าเขาน่าจะกลัวอะไรที่แบบว่า เห็นแบบโจ้งๆเลยว่าหล่อนและไม่ใช่มนุษย์ หน้าตาที่พี่จะใช้ในการหลอกฝรั่งในครั้งนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะทุกคนนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ค่ะทุกคนโดนใจมากขนาดพี่มองเองยังรู้สึกขนลุกดูฟัน ดูตาไม่มีตา อ่ะลองดู ว่าเขาจะกลัวไหมอ๋อไม่กี่วิเขาก็วิ่งหนีแล้ว ไม่วิ่งเหรอพี่ลา สำเร็จค่ะทุกคน คนนี้ต้องกลัวเราอย่างแน่นอน สวัสดี กลัวเราไหม เราเป็นผี อ้ายน่ากลัว สวัสดีนายชื่ออะไรล่ะ สวัสดีครับ ผม ชื่อ นายถามจริง นายไม่เห็นคนที่อยู่ตรงนั้นเหรอ เห็นครับ เขาก็เป็นคนเหมือนเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องสนใจนะครับ มองหน้าผมครับ มองหน้าผม ฉันไม่กล้าสบตาคุณเลยค่ะ ทำไมล่ะครับ ฉันคิดว่า คือเขาคุยกันแบบไม่สนใจเราเลยนะคะ ถึงขั้นพี่ร้องไห้เขาก็ไม่สนใจค่ะทุกคน สรุปง่ายๆเลยก็คือ แต่งผียังไง ต่อให้เขาไม่กลัว ยังไงเขาก็ไม่กลัวค่ะทุกคน เอ้ยชีวิตมันน่าเศร้าค่ะทุกคน อย่างนี้นะคะ เราต้องกลับไปชาร์จพลังซะหน่อยแล้วค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ตามไล่หลอกผีมาทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ พี่ก็ขอกลับไปชาร์จพลังก่อนนะแป๊บหนึ่งโอเค ได้เวลานอนชาร์จพลังแล้วค่ะทุกคน เอาละนะ ฝันดีนะคะทุกคน เฮ้ยตื่นตื่นตื่น ไหนลองอีกทีดิ คนนี้เขาบอกเขาคือโรเซ่แบ็คพิงค์ น่ากลัว เดี๋ยวก่อน คือแบบมองหน้าแค่แป๊บเดียวเองนะ ทนดูไม่ได้ เห็นป่ะทุกคน คนที่กลัว ต่อให้ยืนแป๊บเดียวแค่ไหนเขาก็กลัวนะคะ สรุปแล้วคุณคือ เห็นกี่ทีก็เป็นลม และทุกคนกลัวพี่หรือเปล่าคะ